Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> แล้วกลับเข้ามากันแล้วนะครับในเกมต่อสู้ไดโนเสาร์สุดดูเดือดและเร้าใจนะอ่ะลีกเป็นไงบ้างครับตอนนี้อ่ามีแววว่าจะได้แรดคู่กันบ้างหรือเปล่า <laughs> ไอตัวผมเนี่ยได้อยู่แล้วล่ะคนเก่งอย่างเรานะต้องพูดโม้ซะหน่อยไหนๆก็ขิงขิงนิดนึง <laughs> ขิงแก่ผมว่ามันก็เผ็ดนะบางทีอะ <laughs> เผ็ดเรียกว่าเข็ดฟันเลยทีเดียวเราอะไม่ได้ว่ะกดไม่ได้อะไม่เอาละเก็บแค่นี้ก็พอ <laughs> เงินเยอะละอะก็เอ่อไม่มีอะไร จะว่าไม่มีอะไรทำก็มีอะมันต้องตีลีกนะครับแต่ว่าเวลาผมไม่ค่อยมีนะอะผมก็จะเล่นแพ็คที่เหลือแพ็คนี้ก่อนนะครับ สาม อ่ะก็แพ็คนี้นะแพ็คที่เหลือนะก็มีเวลาทุกสามวันนะเก้าชั่วโมงแต่ผมไม่สนใจเลยนะผมจะตีแล้วนะครับเพื่อการฟาร์มที่สมบูรณ์แบบของนักฟาร์มในตำนาน <laughs> มาไม่พูดพร่ำทำเพลงมีห้ายกเลยเหรอเลย อ้าวกดไม่ติดซะงั้นนะแต่ผมเห็นยกแรกแล้วนะครับ ก็ได้อยู่นะ <laughs> อ่าเราต้องเอากินกินเนื้อไปสักตัวใช่ไหม เอาไม่ต้องเก่งมากก็ได้เดี๋ยวเอาคอมปี้ไปเลยอ่าพูดเล่นไปงั้นแหละ <laughs> อ่าผมเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันอ่า ไม่เอาลังแกไปวะ เฮ้ยเอาชนะง่ายๆสบายๆนี่แหละเอาแม่เผื่อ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 มันชุดล่างไงชุดล่างกว่านี้นะครับ อ่าเอาแบบสูซี่สูซี่ดูดีนะเนี่ยสูซี่แล้ว ดูดีจัดๆเลยโอเคมันแทบจะไม่มี damage เลยนะนั่นน่ะอ่ะลุยไปพันหนึ่งเดียว พันเดียวเองไงเนี่ย <laughs> นี่แพ็คนี้มึงให้การ์ดกูเลยดีกว่าเออ ไม่โจมตีเก็บ stack ไว้นะ <laughs> มาเลย แกจะทำยังไงก็เข้ามา อุ้ยโจมตีสองเลยใจมันถึงจะจัด นี่ผมชนะแล้วเหรอ <laughs> ยังงงมากผมชนะแล้วเหรอจัดการมัน จิกาโนซอรัสนี่นะกัดก็ให้นะครับโอ้โหเป็นโมเดลที่เท่ที่สุด <laughs> โอ้ผมแย่เล่นนะโมเดลนี้ เป็นโมเดลจิแกนโนที่ดูไม่ได้ที่สุดในเกมนี้เลยนะครับอ่าแต่ว่าผมไม่ว่า gen สองนะโอ้โห gen สองเท่จะจัดเลยทำไมมึงทำ gen แรกอย่างนี้วะ <laughs> ไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่าโอ้โหเดี๋ยว พยายามจะหาตัวกระจอกตัวอ่อนอยู่อ่าโอ้โหต้องมีแต่เก่งๆว่ะเอาตัวนี้ไปตัวตัวนี้ไปตัว <laughs> เอ้ยไม่ได้ว่ะเราต้องใช้ตัวเดียวนะครับเออได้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 ใช้ตัวเดียวใช่ไหม เอาแบบไม่ต้องเก่งมากก็ได้ มันเริ่มมันเริ่มมี stack นะมันเริ่มมี layer นะผมดูนะเอาตัวนี้ก็แล้วกันโอเคเอ้ยตัวนี้เลือดน้อยเอ้ยเลือดเยอะฝ่า <laughs> เอามา น่าจะได้แล้วแหละน่าจะไหวอยู่นะครับลุย มามันอาจจะเอาตัวแรกเก็บ stack ไว้ให้ตัวที่สองอุ้ย พลังโจมตีกับท่วมเลือดมันเลยอะแต่ผมเก็บ stack ดีกว่ามา สองนะครับดูซิมันจะทำยังไง <laughs> สมาคมไก่ชนส่งเข้าประกวดสองตัวมันโจมตีอย่างเดียวเลยอะแสดงมันอยากให้การเราจัดจัด อ่ามีสามเราตายไหมสามสิบเก้า ไม่ตายอยู่แล้วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีหนึ่งโจมตีสองไม่ป้องกันด้วยอะมาเปิดโอกาสให้มันได้โจมตีเราจังๆเลยนะเออซึม ชิบหายนะมันโจมตีสามนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะ เจ็บเยอะเหมือนกันนะเกือบตายเออมันมีแค่สองไงมันไม่ได้มีสามนะโจมตีสองเลยนะโอ้โหโหดจริงๆเป็นบอทที่โหดอำมหิตมาก โจมตีอย่างเดียว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันเปิดได้การทองก่อนตายซะ ตามเรียบร้อยอ่ะผมว่าเฮ้ยบางทีตัวสุดท้ายนี้อาจจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ไดโนเสาร์เลยก็ได้ไม่เป็นไปได้นะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันสามตัวเราตัวหนึ่งคอยดูนะ ยังสองตัวอยู่ยังสองตัวอยู่ยังยัง ยังมันลุ้นกันนะว่ามันจะสามตัวหรือเปล่าเออ ไม่ได้ว่ะต้องต้องต้องดูเด็ดหน่อยต้องดูเด็ดกว่านี้หน่อยอ่า ต้องมีไม่ต้องมีเลือดละเอาอย่างนี้ไปเลยลุย <laughs> กะไม่ให้มันตั้งตัวใดๆทั้งนั้นอุ้ยแต่เลือดเราน้อยนะทีนี้อ่าไม่ไม่ไม่ป้องกันไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ <laughs> มาเลย กล้าไหมล่ะ เดี๋ยวโคลัมโบไม่กล้านะครับผมป้องกันหนึ่งไว้ก่อนแล้วเหลือไว้สอง หนาป้องกันสองเลยว่ะ ทีนี้มันรู้ตัวเหมือนกันนะครับนี่สี่นาทีเล่นยกสามแล้วว่ะ <laughs> เอาเฮ้ยมันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ผมจะแย่มันนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งเหลือไว้หนึ่ง ตายสิครับอย่างเงี้ยไม่ตายว่ะเหลือหน่อยหนึ่งนะครับซึม รู้จักป้องกันเหมือนกันนะเรา เหลือสิบเอ็ดนะครับเปลี่ยนตัวว่ะเปลี่ยนตัวทำไมวะเนี่ยไอ้มันเสีย stack เหรอ เหลือสองนะครับ โจมตีสองด้วยโหดอำมหิตจริงๆเออซึม ผมรอดมาได้ สบายอ่ะเรียกว่าอย่างสบายอ่ะ โจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็อ่าป้องกันหนึ่งเดี๋ยวเผื่อตายแล้วก็อ่าเดี๋ยวเหลือเยอะไป <laughs> ตัวนั้นมันเหลือเลือดกระติดหนึ่งเหลือเยอะเกินไปบางทีเหลือหนึ่งก็พอแล้วอ่ะ นั่นไงเหลือเลือดสิบเอ็ดเองนะเฮ้ยผมมีสิทธิ์ตายได้นะเนี่ย ถ้าไม่ป้องกันเลยนะ ใช่ถ้าไม่ป้องกันเลยนี่มีสิทธิ์ตายได้นะโอเค ถ้าป้องกันนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับร้อยเก้าสิบเอ็ดนะเห็นไหมถ้าไม่ป้องกันเลยนี่มันโจมตีเกือบสามร้อยเลยนะครับตายซะอย่าอยู่เลยเกือบได้ใช้ไม่ตายเนี่ย <laughs> เก็บ stack ไป stack มาเกือบได้ใช้ไม่ตายเรียบร้อย โอ้ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ <laughs> ไก่ต้องเจอไก่ซะหน่อยใช่ไหมมันก็บอกว่ากูเอาไก่มายกนั้น ยกนี้กูเอานกมา <laughs> มายกสี่แล้วนะครับอืมคลิปนี้สงสัยอาจจะสั้นหน่อยเห็นไหมมันมีสามตัวแล้วเห็นไหมจริงไหมล่ะ ชิบหายแล้ว มันมีสามตัวแล้ว ผมสงสัยต้องจัดเน้นๆละ เน้นหนักเน้นหนักนะครับถ้าไม่เน้นหนักนี่สงสัย เอาชนะมันไม่ได้ง่ายๆนะเพราะมันมีโอกาสเก็บ stack ได้นะต้องเอานกตัวที่แบบว่า ต้อง fierce แล้วอะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับโอเคเฮ้ยหรือเราจะเอาตัวเลือดเยอะไปดีวะ ไม่เอาไม่เอาเอา damage ท่วมไปเลยคนนี้นะ damage ล้นมันเลยนะเนี่ยอ่ะเอาตัวนี้ไปแหละเพลาโรดอนนะครับเลย ก็ยังหนึ่งพันอยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้โหสี่ร้อยฝ่าเลยเหรอ <laughs> นี่เรียกว่าเคี้ยวขนมเลยว่ะโจมตีหนึ่ง เสร็จโจตีซะ นี่นะ กูนึกแล้วมึงต้องมาสามตัวกูตัวเดียว <laughs> แต่ว่าเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับไดโนเสาร์เราเอ้ยยังพอไหวอยู่ถึงแม้ว่าจะหมดในการตีลีกไปบ้างก็ตามนะครับโจมตีสอง สบาย ยืนหยัดอยู่ได้แบบสบายๆอ่าโจมตีหนึ่งแล้วก็เหลือไว้หนึ่ง ไม่งั้นมันก็เก็บ stack ได้สิถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้นี่มานะครับ เอาตัวที่แบบว่าดูดีดูดีมาหรือว่าชนะทางหน่อยเดียวมานะมันเก็บ stack ได้เราตายเลยนะถึงแม้ว่าจะชนะทางก็ตามแต่เรามีตัวเดียวไงเราพลาดไม่ได้นะครับโอเค หวานหมูเลยทีเดียว <laughs> ฉันดูได้การ์ดทองอย่างแน่นอนตายซะยังอยู่เลยจัดการมันเพลาโลดอน นี่นะลากรลิมโนสุคัตเฮ้ย อ่ะยกสุดท้ายแล้วนะครับอ่าโหย ดูสิการ์ดทองทั้งนั้นเลยวะ <laughs> การ์ดเกลือก็มีนะแต่ว่าผมมีเปอร์เซ็นต์เอ้ย มันเปิดให้สามสามเลยเหรอ อย่างนี้ก็สบายแฮดิ <laughs> เรียกว่าโอ้โหจัดกันไปแบบง่ายๆเลยนะอ่ามา common ปะทะ common ไหมเออเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับมันจะได้สูสีไงตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งมา common ปะทะ common นะครับ <laughs> มอนเลย มาไม่ได้เล่นสาย common มานานแล้วนะครับมา มาดูกันว่าใครที่นั้นที่จะกล้าแกร่งกว่ากันนะครับโจมตีเลยความกล้าแกร่งสถิตอยู่ในตัวเรานี่นะ ไม่เจ็บไม่คันเลยว่ะโอ้โหบอนนิตาโซล่าตัวใหญ่ยักษ์เลยทีเดียวเออใน ในสาย common สายอะไรเนี่ยบอนนิตาโซล่านี่ก็ตัวใหญ่สุดแล้วนะในสาย common นะดูนะถ้าผมจำไม่ผิดนะโจมตีหนึ่งแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหนึ่งนะครับโอเค กัดมันไก่แจ้ไม่กัดด้วยอ่ะฟาดห่างนะครับโอ้โหตายง่ายๆเลยบอนนิจาโซล่ามา แกงแก้วมา <laughs> ผมเรียกมันแกงแก้วนะมามันก็แกงแก้วจริงๆอ่ะดูดิโจมตีสองนะครับเอือตาย อ่า stack มันไล่หลังเราก็ดีอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้เริ่มเปิดฉากก่อนนี่เราแย่เลยนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็เหลือไว้สองนะครับโอเค จริงๆป้องกันก็ได้ไว้ใช้ท่าไม่ตาย <laughs> นะไอตัวสุดท้ายใช้ท่าไม่ตายนะครับ มาเลย ร้อยสามสิบสี่นะก็โหดเหมือนกันแน่ๆถ้าเอาจริงผมต้องป้องกันหมดเลยนะด้านโจมตีสาม เอ้ยซ้ำตาย <laughs> เฮ้ยผมมีหกแล้วนะ นี่ถ้าเอาจริงๆนี่ใช้ท่าไม่ตายได้เลยนะแต่ไม่เอาแล้วนะครับเสียเวลานะจัดการมัน ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เพอร์แคนมีมัดนะครับเออใช่ป่ะ ใช่แล้วล่ะ <laughs> ใช่แล้วแหละอ่านไม่ทันนะเพอร์แคนมีมัดนะครับอืมอาจจะเพอร์ซิอุสก็ได้ป่ะ <laughs> คนละเรื่องกันละอ่ะมาผมก็ได้การ์ดแล้วนะครับอ่าปัด อัสซามอัสซามห้าสิบแล้วก็เออได้แล้วนะครับนาซูโตเซราทอปนะจ๊ะโอ้ยก็ยังดีมาได้การ์ด common <laughs> โอเคอีกหกสิบห้า เจ ดับเบิลยู นะครับอือก็เป็นศึกที่แบบว่าตื่นเต้นเร้าใจดุเดือดแล้วก็ปะทะกันถึงห้ายกเลยนะครับ <laughs> นี่กูพูดประชดหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ดีดิโอ้โหมีแพ็คง่ายๆสบายๆมากๆเหรอ จี เอ็ม เนอะไม่ใช่มึงโอ้โหตะบี้ตะบันบางเกมนะโอ้โห ยังกระชิงการ์ดวิบวับอะยังกับแบบว่าอะไรอะ Clash of Titans อะบางทีชิงแค่การ์ดเงินอย่างเงี้ยโอ้โห ผมบางทีไม่ตีเลยเพราะว่าโอ้โห มันยังไงอะมันเฮยหินฮะหรือโหดเกินไปบางครั้งนะครับอ่ะ ก็ได้ของง่ายๆก็รู้สึกดีนะครับอืมถึงแม้ว่าจะไม่ได้การ์ดที่แบบว่าสุดยอดก็ตามนะแต่ว่าก็เป็นเกมการต่อสู้แข่งขันที่ดีนะอ่ะตรงนี้ก็ใกล้เต็มทีแล้วนะเหลืออีกสามวันกับแปดชั่วโมงนะก็ล่อเข้าไปหกแสนฝ่าๆแล้วนะอ่าก็แค่เจ็ดสิบแค่เจ็ดแสนห้าเองก็จะได้เลยนะครับก็มีโอกาสได้วิบวับใบนี้นะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้ก็ใครรู้ก็ คอมเมนต์ด้วยละกัน <laughs> แล้วนอกนั้นก็ภาวนาอย่าให้ได้การ์ด common กันแล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะก็ เหนื่อยแล้วก็เอาแค่นี้กันแล้วกันนะอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะถ้าว่างผมก็จะไปตีลีกนะตอนนี้ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะก็ลงคลิปสั้นๆอย่างนี้ไปก่อนนะมันก็ไม่สั้นเท่าไหร่หรอกสิบสอง สิบห้านาทีอะไรประมาณนี้ไปก่อนนะอ่ะก็ถือว่าดูเพลินๆไปก่อนนะพักเวลาคั่นลีกนะอ่าสำหรับคนที่ว่ากำลังตึงเครียดเรื่องลีกก็ มาดูคลิปผมก็ได้นะจะได้แบบว่าเครียดกว่าเดิม <laughs> ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นนะเครียดกว่าเดิมนะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย